ดาก้อนบอลเริ่มต้นการตามหาความรักและเดินทางผ่านสวรรค์ตอนที่ หนึ่งร้อยสิบหก เมื่อหยานและโม่เป่ยเริ่มทำการค้าขายอย่างเป็นทางการ ทั้งสองฝ่ายต่างก็แสดงความจริงใจอย่างยิ่งและหยิบสิ่งของหายากที่อยู่ในมือออกมา จากนั้นการแลกเปลี่ยนครั้งแรกระหว่างกษัตริย์ก็เสร็จสิ้นลงอย่างมีความสุขเมื่อทั้งสองฝ่ายมีความสุข โม่เป่ยควบคุมพื้นที่ภูเขาชางไปนอกกำแพงเมืองจีนดังนั้นในมือของชาวคีตานวัตถุดิบทางการแพทย์จากธรรมชาติเช่นโสมและเห็ดหลินจือก็เหมือนกับแองเจลิกาและโกจิเบอรี่ในมือของคนในที่ราบภาคกลางชาว คีตานใช้วัตถุดิบทางการแพทย์เช่นโสมและเห็ดหลินจือเพื่อแลกเปลี่ยนกับวัตถุดิบเช่นผ้าไหมชาและเกลือจากคนของหยานหลังจากที่หยานได้รับวัตถุดิบทางการแพทย์เช่นโสมและเห็ดหลินจือแล้วเปกจึงสั่งให้สมาชิกของศาลาเทียนเหรินขายวัตถุดิบทางการแพทย์เหล่านี้ให้กับรัฐบริวารอื่นๆและยึดตามหลักการใช้เหล็กคุณภาพดีกับใบมีด พวกเขาต้องการขายวัตถุดิบทางการแพทย์ที่เหมาะสมที่สุดให้กับบุคคลที่เหมาะสมที่สุดและร่ำรวยที่สุด ด้วยวิธีนี้รัฐหยานจึงได้สะสมความมั่งคั่งจำนวนมหาศาลที่ทำให้ผู้คนนับไม่ถ้วนตะลึงงันในเวลาไม่ถึงปี ด้วยความมั่งคั่งจำนวนมหาศาลนี้เบลูสามารถใช้เงินมากขึ้นเพื่อให้ชาวรัฐหยานมีส่วนร่วมในโครงการขนาดใหญ่เช่นการเกษตรการเพาะพันธุ์และการประมงด้วยวิธีนี้ผู้คนจึงมีเงินเหลือมากขึ้นเรื่อยๆ เมื่อชาวรัฐหยานมีเงินเหลือมากขึ้นพ่อค้าที่ได้กลิ่นคาวปลาก็จะรีบไปที่หยานหยุนตราบใดที่พ่อค้าเหล่านี้กล้ามาพวกเขาก็จะได้รับการต้อนรับด้วยค่าธรรมเนียมการลิจินที่สูงกว่าที่อื่น อย่างไรก็ตามหลังจากเปรียบเทียบพ่อค้าบางคนแล้วพวกเขาพบว่าแม้ว่าลิจินในรัฐหยานจะสูงกว่าที่อื่นแต่ที่นี่ก็หาเงินได้ง่ายกว่าที่อื่นไม่เพียงเท่านั้นในบางสถานที่สินค้าบางอย่างที่ไม่เป็นที่นิยมสามารถหาตลาดผู้บริโภคขนาดใหญ่ในรัฐหยานได้ ดังนั้นหลังจากเรียนรู้เกี่ยวกับสถานการณ์เหล่านี้พ่อค้าทั้งหมดก็ละทิ้งลิจินที่สูงของรัฐหยานและในช่วงเวลาต่อมาพวกเขาก็ยังคงรีบไปที่รัฐหยาน ก่อนหน้านี้พ่อค้าเหล่านั้นที่ทนกับระบบใหม่ของเบโลไม่ได้และเลือกที่จะออกจากรัฐหยานหลังจากได้ยินเกี่ยวกับโอกาสทางธุรกิจมากมายในรัฐหยานทุกคนต่างก็ต้องการกลับไปที่รัฐหยานแต่เมื่อพวกเขาเข้ามาในเมือง พวกเขาก็ถูกทหารที่เฝ้าเมืองบอกกล่าวว่าพวกเขาต้องจ่ายค่าธรรมเนียมจำนวนมากตามระเบียบข้อบังคับก่อนจึงจะเข้าเมืองได้อย่างราบรื่นเกิดอะไรขึ้นคุณจางเมื่อคุณออกจากรัฐหยานคุณไม่ได้สาบานว่าจะไม่กลับมาอีกหรือทำไมคุณไม่ผิดคำพูดตอนนี้แต่คุณยังจ่ายค่าธรรมเนียมเข้าเมืองไม่ได้ด้วย ซ้ำทหารที่เฝ้าเมืองยิ้มเยาะพ่อค้าที่แต่งตัวดีชื่อจางที่อยู่ตรงหน้าเขาชั้นชั้นคุณจางมองดูและหลังกำแพงเมืองสูงเขายังคงจ่ายค่าธรรมเนียมเข้าเมืองที่สูงมากด้วยหัวใจที่แตกสลาย สิ่งที่เกิดขึ้นกับคุณจางไม่ใช่กรณีที่เกิดขึ้นโดยลำพังมีพ่อค้ามากมายเช่นเดียวกับเขาที่ออกจากรัฐหยานอย่างเร่งรีบและตอนนี้ต้องกลับมาในลักษณะขี้ขลาด ภายใต้วงจรธุรกิจที่ดีนี้ไม่เพียงแต่คลังสมบัติของรัฐหยานจะอุดมสมบูรณ์มากขึ้นเท่านั้น แต่ผู้คนในรัฐหยานยังร่ำรวยขึ้นเรื่อยๆอีกด้วย กลุ่มคนชั้นล่างกลุ่มแรกที่ต้องจ่ายลี่จินทุกเดือนเริ่มปรากฏตัวขึ้นอย่างช้าๆ เมื่อคนเหล่านี้จ่ายลี่จิน พวกเขาไม่เพียงแต่ไม่บ่นแต่ยังเปรียบเทียบกันเองอีกด้วยว่าใครจ่ายลี่จินมากกว่าคนอื่น ท่านกงเจิ้งโปรดจ่ายลี่จินของเดือนนี้ด้วย สาวใช้ในวังมาหาเจียงเฉิน ไม่ทำไมฉันต้องจ่ายลี่จินด้วยเจียงเฉิน มีเงินเดือนหนึ่งร้อยแท่ง เงินที่เขาเพิ่งได้รับเมื่อวานนี้ติดตัวมา กลับไปหาท่านกงเจิ้งเถิดราชาตรัสว่าไม่ว่าเจ้าเป็นใครในรัฐหยาน หรือทำอาชีพอะไรก็ตาม ตราบใดที่รายได้ต่อเดือนของเจ้าเกินหนึ่งร้อยแท่ง เงินเจ้าจะต้องจ่ายลี่จินตามระเบียบ และเงินเดือนที่เจ้าได้รับเมื่อวานคือ หนึ่งร้อยแท่ง พอดีสาวใช้ยื่นใบเสร็จรับเงินลี่จินให้กับรัฐมนตรีที่ยอมจำนน และมีเขียนไว้บนใบเสร็จว่าเงินเดือนหนึ่งร้อยแท่งเท่ากับลี่จินสิบแท่ง รัฐมนตรีที่ยอมจำนนจ่ายลี่จินสิบแท่งอย่างไม่เต็มใจ จากนั้นเธอก็หันกลับไปหาเบซ่า แต่ก่อนที่เธอจะมีเวลาถามอีกฝ่าย กงเจิ้งอีกคนก็มาเก็บลี่จินของเซียวเป่ย ไม่เหมือนกับความไม่เต็มใจของรัฐมนตรีที่ยอมจำนน เบซ่าตรงไปตรงมาและหยิบลี่จินสามร้อยแท่ง เงินที่เธอต้องจ่ายออกมาและส่งให้กงเจิ้ง ลี่จินสามร้อยแท่งเงินหมายความว่าเบซ่าได้รับเงินเดือนเดือนละ สองพัน แท่งเงินเงินเดือนหลัก พี่สาวเจียงเฉิน ฉันเพิ่งได้รับเงินเดือนเมื่อวานนี้ ไปกินข้าวใหญ่ที่วังกันเถอะ เบซ่ารีบวิ่งไปหาเจียงเฉิน โอเคเจียงเฉิน จับมือเบซ่าแล้วทั้งสองก็เดินออกจากวัง ในเวลานี้เจียงเฉินกำลังคิดอยู่ว่า ราชาหยานคุณเอาลี่จินของฉันไปฉันต้องได้เงินจากลูกสาวของคุณมาเพียงพอ เมื่อเบซ่าพาเจียงเฉินออกไปทานอาหารเย็น เบล่าสามารถอยู่ตามลำพังกับไคชาอย่างเปิดเผย จากนั้นการเดินทางโรแมนติกในตอนกลางวันก็เริ่มต้นอย่างเป็นทางการ เคซ่าคุณสนใจที่จะไปเยี่ยมฉันแบบลับๆไหม หลังจากการเดินทางโรแมนติกเบล่าซึ่งอยู่ในสายตาเต็มๆก็อุ้มไคชาในชุดสีขาวราวกับหิมะไว้ในอ้อมแขน เบลล่าคุณอยากไปที่ไหนแล้วคุณกำลังวางกับดักไว้สำหรับใคร ไคชาหลับตาและนอนเงียบๆในอ้อมแขนของเบลล่า เป้าหมายคือดินแดนฉี ส่วนใครที่เราจะวางกับดักไว้ก็ขึ้นอยู่กับว่าคนนั้นจะกระโดดเข้าไปเองหรือเปล่า มือของเบโลเริ่มเดินตรวจตราไปมาตามจุดต่างๆบนร่างกายของไคชา ถ้าเขาไม่กระโจนเข้าไปเอง เขาจะไม่เป็นผู้บังคับบัญชาที่แย่ ไคชาหลับตาลงต่อไป และเพลิดเพลินกับการรับใช้ของเบโล ถูกต้อง ตั้งแต่เราเริ่มค้าขายกับโม่เป่ย ในช่วงสองปีที่ผ่านมา มีคนเลวที่อยู่ภายใต้การบังคับบัญชาของเขาไม่ต่ำกว่าร้อยคนที่แฝงตัวเข้ามาหาเราอย่างต่อเนื่อง ฉันเดาว่าพวกเขาคงเข้าใจถึงความโรแมนติกระหว่างเราสองคนไปแล้ว เมื่อกี้เบโลพูดอย่างใจเย็น คุณไม่กลัวเหรอที่พวกเขาได้ยินเมื่อคุณพูดคำเหล่านี้ ในที่สุดไคชาก็ลืมตาขึ้น มันดีกว่าที่จะได้ยินเบลโลจงใจเพิ่มเสียงของเขา คุณคุณชั่วร้ายมากขึ้นเรื่อยๆ จริงๆ ไคชาบีบไฟหน้าซ้ายของเบลโลแรงขึ้นเล็กน้อย ฉันไม่ได้เรียนรู้ความชั่วร้ายของฉันมาจากคุณเหรอ เบลโลใช้โอกาสนี้ขยับไคชาให้เข้ามาอยู่ใต้ตัวเขา เกือบแล้วเซียวเป่ยโยนาจะกลับมาเร็วๆนี้ เบลโลทำการเคลื่อนไหวด้วยความรักใคร่บนร่างของไคชา และอีกฝ่ายก็หยุดเขาไว้ไม่ให้ไปต่อ ถูกต้องมีคนมาเตรียมน้ำร้อนเบลโลลุกขึ้นจากร่างของไคชาอย่างช้าช้าและเขายังสวมชุดคลุมปักสีแดงทึบแสงให้กับตัวเองด้วย หลังจากนั้นไม่นานสาวใช้ในวังแปดคนก็เข้ามาโดยแต่ละคนก็ทำหน้าที่ของตัวเองจากนั้นไคชาซึ่งอยู่ตรงหน้าก็เข้าไปในอ่างอาบน้ำเพื่ออาบน้ำภายใต้การดูแลของพวกเธอทั้งแปดคน และเบลูก็ก้าวลงไปในอ่างอาบน้ำและอาบน้ำกับไคชาหลังจากที่สาวใช้ทั้งแปดคนออกไปแล้วถูกต้องแล้วเบลูตัดสินใจไปเยี่ยมเป็นการส่วนตัวและจุดประสงค์ของเขาคือการฆ่านกสามตัวด้วยหินก้อนเดียว นกอินทรีตัวแรกเพื่อดูขนบธรรมเนียมและธรรมเนียมปฏิบัติของรัฐฉีและชื่นชมเสน่ห์ของราชินีแห่งฮวนหยินฟางอืมมันเป็นเพียงการชื่นชมซึ่งกันและกันอย่างแท้จริง นกอินทรีตัวที่สองเพื่อเดิมพันว่าหยวนเทียนกังจะมายึดครองรัฐหยานพร้อมกับคนชั่วของเขาหรือไม่เมื่อครอบครัวสามคนของเป่ยไคออกจากรัฐหยานไป นกอินทรีตัวที่สามเพื่อใช้โอกาสนี้ทดสอบว่ารัฐมนตรีที่ยอมแพ้เป็นคนคุ้มค่าที่จะรักษาไว้และทำหน้าที่เป็นพี่เลี้ยงเด็กให้กับเบอิชาในระยะยาวหรือไม่เมื่อนกอินทรีตัวที่สองติดเบ็ด